การเคารพสิทธิของผู้อื่น สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะครับ ในครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องความหมายของสิทธิเสรีภาพกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะมีแนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ยังไงกันบ้าง ซึ่งในบทเรียนที่แล้วเราก็ได้คุยถึงเรื่องนี้กันไปบ้างแล้ว ตอนนี้เราไปทบทวนเรื่องสิทธิเสรีภาพกันก่อนครับ
คำว่าสิทธิเสรีภาพ แยกมาจากคำสองคำ คือคำว่าสิทธิ และคำว่าเสรีภาพ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรม ซึ่งบุคคลทุกคนพึงมีหรือพึงได้ โดยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในการได้รับการศึกษา สิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ หรือสิทธิในการได้รับการปกป้องคุ้มครองร่างกาย เป็นต้น เสรีภาพคือ อิสระในการทำสิ่งใดๆก็ได้ โดยที่สิ่งที่ทำนั้นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ขัดต่อหลักกฎหมายบ้านเมือง เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการประกอบอาชีพ เสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการเขียน หรือเสรีภาพในการเลือกทำกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น
ทบทวนสิทธิเสรีภาพไปแล้ว และก็ได้เวลาของเรื่องการแสดงออกในการเคารพสิทธิของผู้อื่นแล้วล่ะครับ น้องๆต้องจำให้ขึ้นใจนะครับว่า ถ้าเรารู้จักเคารพและไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น จะทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมและชุมชนด้วยความสงบและมีความสุข เราไปดูกันนะครับว่าเราจะแสดงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ยังไงบ้างวันนี้เป็นเวลาพักเที่ยง พลอยรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในโรงอาหาร และครูไพลินมาขอนั่งข้างๆ แล้วทั้งคู่จึงได้พูดคุยกัน
พลอย กินเสร็จหรือยังจ๊ะ ครูขอนั่งด้วยคนได้ไหม
เสร็จแล้วค่ะคุณครู คุณครูคะ เมื่อกี้นี้ ตอนที่หนูต่อแถวซื้ออาหาร มีรุ่นพี่ผู้ชายตัวใหญ่ๆ แซงแถวแล้วก็ชนหนูด้วยค่ะ อาหารในจานเกือบหกเลยค่ะ แต่ยังดีที่ไม่หกนะคะ แล้วพี่คนนั้นเขาก็ไม่ขอโทษหนูด้วยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ จากเรื่องราวที่พลอยเล่าให้ครูกันดาฟัง น้องๆคิดว่า รุ่นพี่ของพลอยคนนั้นทำถูกต้องหรือเปล่า และเพราะเหตุใดช่วยกันแสดงเหตุผลนะครับ
แซงแถวมาชนผู้อื่นแล้วไม่ขอโทษแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ ไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นเลย พลอยยังจำเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่เราได้เรียนในห้องเรียนได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ หนูจำได้ค่ะ คุณครูบอกด้วยว่าเรามีสิทธิ์ของเรา และใช้สิทธิ์ของเราได้ แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ
ใช่แล้วจ้า นอกจากเราจะใช้สิทธิ์ของเราแล้ว เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วย
เราจะแสดงความเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นได้อย่างไรบ้างหรือคะคุณครู
นักเรียนคะ เราสามารถแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ เช่นที่พลอยเล่าให้ครูฟังเมื่อสักครู่นี้ไง เราไม่ควรแซงแถวในขณะที่คนอื่นกำลังเข้าแถว หรือถ้าเราเป็นคนทำผิด เช่น ถ้าเราเป็นคนชนคนอื่น ก็ควรกล่าวคำขอโทษ เราไม่ควรพูดจากับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ไม่ควรนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ขออนุญาต หรือไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ และเบิ้มคิดว่ามีวิธีไหนอีกไหมที่เราไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ผมเจอเมื่อเช้านี้เองครับ เพื่อนมาหยิบดินสอสีของผมไปใช้แล้วไม่บอกก่อน ผมหาอยู่ตั้งนานก็ไม่เจอ ผมเลยส่งงานคุณครูไปโดยไม่ได้ระบายสี พอคุณครูตรวจก็บอกให้ผมกลับไปทำใหม่ ตอนหลังเพื่อนก็เอามาคืน
ยกตัวอย่างได้เก่งมากค่ะ ตอนนั้นเบิ้มรู้สึกเดือดร้อนไหมคะ
โกรธมากเลยครับ ตอนแรกคิดว่าถูกขโมย ผมเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่เพื่อนนำมาคืนเสียก่อน
ตอนนำมาคืนเพื่อนเขาขอโทษไหมคะ
ขอโทษครับ
พอเพื่อนนำมาคืนแล้ว ขอโทษ เบิ้มรู้สึกอย่างไรบ้าง
ดีใจครับที่ดินสอสีไม่หาย ตอนแรกก็โกรธเพื่อนเหมือนกันครับ แต่พอเพื่อนมาขอโทษ ผมก็ไม่โกรธแล้ว
เบิ้มเป็นเด็กดีนะคะ เบิ้มพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นอย่างไร เราต้องมีมารยาทในการอยู่ในสังคมนะคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนฝึกจนเป็นนิสัยก็คือ ไม่ควรแซงแถวคนอื่น ไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เช่น เมื่ออยู่ในห้องประชุมหรือห้องเรียน รู้จักกล่าวคำขอโทษ เมื่อทำให้ผู้อื่นเกิดความไม่สบายใจ หรือกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำอะไรให้เราด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย นักเรียนอย่าลืมนำสิ่งที่ครูสอนไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ
อย่างที่คุณครูได้บอกนะครับน้องๆว่าเราสามารถแสดงออกถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยวิธีการง่ายๆเช่นไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น พูดจากับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพไพเราะ ไม่หยิบของของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต มีมารยาทในการอยู่ในสังคมเช่นไม่แซงแถวหรือส่งเสียงดังรบกวน รวมทั้งการกล่าวคำขอโทษเมื่อทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจและการกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำสิ่งต่างๆให้เรา น้องๆเห็นด้วยหรือไม่ครับว่าแต่ละวิธีการนั้นสามารถทำได้ไม่ยากอย่างที่ครูการดาบอกจริงๆ น้องๆต้องนำไปปฏิบัติกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เข้าใจการเคารพสิทธิผู้อื่นกันไปแล้ว อยากให้น้องๆลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะว่า น้องๆเคารพสิทธิของผู้อื่นอย่างไรบ้าง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันหน่อยนะครับ เราต้องเคารพสิทธิของผู้อื่น เป็นคำตอบที่ถูก เพราะถ้าทุกๆคนในสังคมรู้จักที่จะเคารพสิทธิของผู้อื่น สังคมจะมีความน่าอยู่และมีแต่ความสุข
เราสามารถใช้คำพูดอย่างไรกับเพื่อนก็ได้เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเรา เราก็ควรพูดให้เกียรติเพื่อนโดยการพูดแต่คำสุภาพไพเราะไม่พูดคำหยาบ
เราไม่ควรพูดคุยในห้องเรียนหรือห้องประชุม เป็นคำตอบที่ถูก เพราะทั้งห้องประชุมและห้องเรียนเป็นสถานที่ที่เราควรให้เกียรติ เราควรตั้งใจฟังผู้พูดเมื่ออยู่ในสถานที่เหล่านี้
เราควรกล่าวคำขอโทษเมื่อนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นคำตอบที่ ถูกครับ เพราะการนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ผิดและไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นครับ ดังนั้นก่อนนำของผู้อื่นมาใช้เราควรขออนุญาตเสียก่อนนะครับ เราสามารถแซงแถวเพื่อนสนิทได้ถ้าเพื่อนอนุญาต เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ถึงแม้เราจะรู้จักเพื่อนด้านหน้าที่อยู่ในแถวเราก็ไม่ควรแซงแถวเพราะถือเป็นการไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น เราควรไปยืนต่อคิวสุดท้ายให้ถูกต้องครับ
สิ่งสำคัญที่บทเรียนนี้ต้องการบอกเราก็คือเราสามารถใช้สิทธิของเราได้แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตและไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะครับเพื่อความสงบสุขในการอยู่ร่วมกันครับเด็กดีทุกคนปฏิบัติตามได้อยู่แล้วแหละครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ